ชื่อเทียนนะคะมวรรณปิติอิรานิพนธ์จบเอ่อเตรียมอุดมศึกษาค่ะ แล้วก็ไปต่อ college ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ตอนนี้ติดมหาลัยฟูตัน เอ็ม บี บี เอส Program ค่ะ ที่เลือกฟูตันเพราะว่าหนึ่งคือฟูตันเป็นมหาลัย top rank ของที่จีน ซึ่งส่วนตัวรู้จักเออรู้สึกว่าพอใจกับ rank มาก บวกกับพวก facility ต่างๆของมหาลัยค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าน่าจะเป็นมหาลัยที่มีคุณภาพ ก็เลยตรงโจทย์ตรงนี้ในการเรียนแพทย์ที่จีนค่ะ ประเทศจีนเป็นประเทศที่พัฒนามากๆใช่ไหมคะ แล้วก็พวกเอ่อ medical technology ต่างๆ ที่จีนคือไปเร็วมาก แล้วหนูเห็นว่าถ้าเกิดไปเรียนที่จีนเนี่ยภาษาจีนเราก็จะได้ด้วย ซึ่งในการทำงานอนาคตอะค่ะในอนาคตอะค่ะ การได้เหมือนภาษาที่สามมาด้วยอาจจะทำให้เราเหมือนมีโอกาสในการทำงานเยอะมากขึ้นก็เลยเลือกเรียนแพทย์ที่จีนค่ะ ไป search ใน YouTube ว่ารีวิวเรียนแพทย์ที่จีนแล้วก็คลิปพี่อู๋อะค่ะ ขึ้นมาคลิปแรก <laughs> บอกว่าเออรีวิวเรียนแพทย์ฟูตัน เอ็ม บี บี เอส หนูก็เลยกดไปดูคลิปนั้น แล้วก็พี่อู๋ทิ้งเอ่อ contact ไว้ตรง description box อะค่ะ ก็เลย add ไลน์เข้าไปสอบถามค่ะ แล้วก็พี่อู๋โทรมาอธิบายละเอียดมาก รู้สึกว่า first impression คือดีมาก <laughs> แล้วก็เหมือนพี่ๆที่ INTEXCEL อะค่ะ ก็คือเป็นรุ่นพี่ที่เรียนที่ Fudan เอ็ม บี บี เอส อยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกสบายใจในการคุยในการสอบถามข้อมูลมากค่ะ ก็เลยเลือกกับ INTEXCEL ที่รู้สึกประทับใจมากๆก็คือพี่ๆเหมือนช่วยวางแผนว่าแผน A เราต้องทำแบบนี้นะ แผน B เราต้องทำแบบนี้นะ บวกกับตอนที่เตรียมเอกสารนะคะ ก็คือพี่อู list มาเลยว่ามีเอกสารอะไรต้องเตรียมบ้าง แล้วก็เตรียมตามนั้น บวกกับเอ่อต้องเตรียม essay แล้วก็ portfolio ใช่ไหมคะ หนูก็จะเขียน essay ไปให้ แล้วก็มีพี่มิวช่วยตรวจ grammar ตรวจโครงสร้างว่า essay ที่เราเขียนเนี่ยแบบโอเคหรือเปล่า เออแล้วก็พอผ่านตรง process นี้ไป ทางพี่ๆก็มีนัดติวสัมภาษณ์ ซึ่งเออมี list คำถามมาให้ แล้วก็แต่ละคำถามคือแนะนำว่าต้องตอบยังไงให้ดูให้เราดูแบบมีดูฉลาดอะค่ะ แล้วก็คำถามแต่ละคำถามก็คือตรงเป๊ะๆๆมาก ก็คือประทับใจตรงนี้ค่ะ บางคนอาจจะมีแบบความคิดลบๆกับประเทศจีน ซึ่งหนูคิดว่า มันไม่ใช่ <laughs> เหมือนหนูเคยไปประเทศจีนมาค่ะ แล้วก็เห็นประเทศเขาแบบพัฒนามาก แล้วก็การเดินทาง facility ต่างๆ คือเป็นประเทศที่ดีมากๆประเทศหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้น้องๆลองลองมาหาข้อมูลเรียนประเทศที่ประเทศจีนดูค่ะ แล้วก็น้องๆที่สนใจที่จะเรียนที่ประเทศจีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยไหนก็ติดต่อทางพี่อูมาได้เลย เพราะว่าทางพี่ๆที่ INTEXCEL คือดูแลดีมากๆ เมื่อแบบถามคำถามไปพี่อูก็คือตอบตอบข้อความเร็วมาก แบบช่วยแก้ปัญหาต่างๆเยอะมาก ซึ่งรู้สึกประทับใจกับพี่ๆที่ INTEXCEL มากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพีพีค่ะ มาจากมาตาดีวิทยาลัย ตอนนี้ติดที่มหาลัยถงจี้ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพัฒน์ธำรงศักดิ์สุวิทย์นะครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์ต จบการศึกษามัธยมปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ สายการเรียนวิทย์คณิตนะครับ โปรแกรม อี พี ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยถงจี้คณะแพทยศาสตร์อินเตอร์ หรือว่า เอ็ม บี บี เอส โปรแกรมนะครับ ที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน
ค่ะ ก็คือตอนก็คือตอนที่ research อะค่ะ แบบว่าพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับคณะ เอ็ม บี บี เอส ก็คือคณะหมออินเตอร์ของที่เซี่ยงไฮ้แล้วทีเนี้ยเราก็ไปเจอมหาลัยนี้ที่ว่าเหมือนเขามีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานแบบว่าเขาเคยเป็น School of Medical School of Medicine อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเหมือนเราเห็นว่าเออการเรียนการสอนเขาโอเคถูกใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สภาพแวดล้อมอยู่เซี่ยงไฮ้ด้วยอะไรอย่างนี้เนอะก็เลยเลือกที่จะมาสมัครที่ถงจี้อะค่ะ พี่สาวอะค่ะคือเริ่มจากพี่สาวก่อนเลยคือเขาว่าไปหาแบบว่าไปเจอช่อง YouTube ของ INTEXCEL อะค่ะของพี่อูว่าเออแนะนำการเรียนหมอที่จีนว่าเป็นยังไงแล้วทีเนี้ยเหมือนพี่อูก็ให้คำแนะนำดีก็เลยติดต่อไปอะค่ะแล้วก็พี่สาวก็เหมือนเคยแบบว่ามาใช้บริการ INTEXCEL แล้วแล้วก็ได้ผลดีก็เลยมาแนะนำพี่พีต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่น่าเชื่อถือ
ก่อนอื่นเลยก็คิดว่าส่วนตัวเนี่ยเหมาะกับทางถงจี้มากกว่า และทีนี้ก็คือเอ่อบวกกับว่าเราเรียน อี พี มาด้วย จากนั้นก็เลยลองหารุ่นพี่ที่แนะนำก็เจอพี่อุ๋มเลยรู้จักทาง Intexcel ครับผม ก็คือพี่อุ๋มเป็นนักศึกษาแพทย์ที่เรียนที่เซี่ยงไฮ้เหมือนกันครับ เลยสามารถให้คำแนะนำได้อย่างถูกต้องรวมถึงประสบการณ์ช่วยเหลือรุ่นพี่คนอื่นในการไปเรียนต่อด้วย วิทยาลัยจึงมีความน่าเชื่อถือสูงทำให้ผมที่จะเลือกสมัครกับทาง Intexcel ครับ
ก็คือเวลาที่ถามทางพี่พี INTEXCEL อะค่ะคือจะได้คำตอบที่รวดเร็วแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อเรามีปัญหาอะไรแล้วเราแบบทักไปถามอะไรเงี้ยค่ะเขาเขาก็จะให้ความช่วยเหลืออย่างไวมากเรากำลังหลงทางเนี้ยเขาก็ช่วยเหลือทันทีประมาณเนี้ยค่ะประทับใจมาก
ก็อย่างแรกก็คือก็ให้คำแนะนำแบบเป็นกันเอง เพราะว่าก็คือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่เรียนคณะเดียวกันเรียนสายการเรียนเดียวกันด้วย แล้วก็อย่างที่สองก็คือพี่ๆก็คอยช่วยเหลือให้คำปรึกษาตั้งแต่รูปแบบการจัดวางพอร์ตเขียนและเล่า statement รวมถึงฝึกซ้อมถึงการสัมภาษณ์ด้วยครับ ก็คือจะช่วยตั้งแต่ต้นยันจบเลย
ตอนนี้ถ้าน้องๆยังไม่ได้อยู่ม .หก อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เน้นเก็บเกรดเก็บโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามหาลัยถงจี้เนี่ยมันจะต้องมีอ่าทำ portfolio แล้วก็การยื่นเกรดอะไรเงี้ยอยากให้น้องๆแบบเก็บเกรดแล้วก็การหาข้อมูลนะคะอะไรเงี้ยแบบว่าเหมือนอย่างที่รู้นะว่าเว็บส่วนมากอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีข้อมูลภาษาจีนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีอังกฤษ น้อยไม่เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะพอเรามาตอนแรกที่หาคือไม่รู้เลยแต่พอมาได้ที่พี่ Intexcel ช่วยเหมือนข้อมูลทุกอย่างอ่ะ มันไหลเข้ามาหมดเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออง่ายขึ้นสะดวกขึ้นจากที่ต้อง กังวลอะไรมากก็เหมือนเบาใจไปในเรื่องของการหาข้อมูลอะไรเงี้ยค่ะ
ก็อย่างแรกที่แนะนำก็คือก็เตรียมเกรดเฉลี่ยเนาะเพราะว่าเราเรียนแพทย์ก็ฟิสิกส์เคมีชีวะมันก็สำคัญอย่างที่สองตัว portfolio ก็คือเตรียมกิจกรรม หลายๆแบบเช่นประกาศนียบัตรการเรียนวิชาการดนตรีกีฬาเรามีอะไรก็ใส่ไปจิตอาสาการเข้าค่ายมันก็สำคัญต่อการยื่นเข้าแพทย์เหมือนกันก็ ทำได้ขนาดไหนก็ใส่ลงไปครับพยายามเขียนให้กรรมการดู ว่าเราทำอะไรไปบ้างในช่วงมัธยมปลาย
อืม
ก็อย่างที่บอกไปว่าพี่อู๋ก็คือให้คำแนะนำแบบ friendly เป็นกันเองเพราะว่าก็คือตัวพี่อู๋เพิ่งจบมาจากปีหกฟู่ต้าหลงเหมือนกันทีนี้ก็แนะนำให้น้องๆหลายคนไปเรียนต่อที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนรวมถึงบอกข้อดีข้อเสียทางไปต่อชัดเจนแค่ไหนแบบโอกาสได้แบบความก้าวหน้าอนาคตมันก็มีค่อนข้างจะมั่นคงแล้วก็ดูเป็นไปได้ซึ่งทำให้ตัวผมคนหนึ่งก็คือก็ตัดสินใจที่สมัครที่นี่เพราะว่าคิดว่ามีความเป็นไปได้และมีความน่าเชื่อถือสูงครับ
ทุกคนถ้าใครที่อยากจะเข้ามหาลัยที่จีนหรืออยากเข้า เอ็ม บี บี เอส ที่เซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยหรือมหาลัยอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้มาสมัครกับพี่ๆ Intexcel แล้วทุกคนจะไม่ผิดหวัง เพราะตัวเราก็ประทับใจแล้วก็สมหวังมาแล้วนะคะทุกคนมาสมัครกับพี่ๆกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าอวิกาถิงอวดนะคะ ชื่อเล่นว่าสายปีนะคะ ก็คือจบจากม หก ที่โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยจังหวัดลำปางค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือติดมหาลัยที่เจ้อเจียง เอ็ม บี บี เอส ปีหนึ่งค่ะ ก็อันดับแรกๆเลยก็เพราะว่าเป็นเพราะว่า top มหาลัยเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเท่าที่สอบถามข้อมูลมาก็คือว่าพี่อู๋ก็แบบให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับรุ่นพี่ที่ไปเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้มาว่าแบบข้างในอะสังคมค่อนข้างดี เพราะแบบว่ารุ่นพี่คนไทยค่อนข้างที่จะแบบ provide ช่วยกันช่วยน้องอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเพราะว่าด้วยแบบการเรียนการสอนด้วย แล้วก็อยู่เมืองใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เท่าที่สอบถามมาคือมีหลายคนที่เข้าไปเรียนก็บอกว่าดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเออสนใจน่าสนใจก็เลยสมัครไปอะไร ก็คือว่า search มาจาก YouTube เลย คือว่าตอนนั้นแบบหาข้อมูลเยอะมาก ก็เลยแบบไปหาทั้งแบบเว็บไซต์กับทาง YouTube เนาะ ซึ่งแบบทางเว็บไซต์ก็ไม่ค่อยให้ข้อมูลเยอะเท่าไหร่แบบในเว็บอื่นๆอะไรเงี้ย ก็แบบมาหาใน YouTube ก็เลยหาไปหามาเลยเจอช่องพี่อู๋ ทีนี้ก็แบบเข้าไปดูทุกคลิปเลย แล้วก็แบบรู้สึกว่าเออน่าสนใจ เพราะว่าแบบพี่อู๋ให้ข้อมูลเยอะดี แล้วบวกกับว่าพี่อู๋ดูแบบเป็นคนมันเอาการเอางานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออน่าที่จะแบบว่าแบบไปสมัครด้วยอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาน่าจะดูแลเราดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บวกกับว่าเออรู้มีความรู้สึกว่าแบบค่อนข้างเป็นกันเองเนาะ รู้สึกแบบ รู้สึกว่าเหมือนได้พี่สาวเพิ่มอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกเออแบบ happy สบายใจที่จะสมัครด้วยอะไรประมาณ ก็คือว่าประทับใจที่พี่อู๋เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ข้อมูลเยอะมาก แล้วก็พี่อู๋เนี่ยจะแบบว่าเหมือนเป็นกันเองเหมือนเป็นพี่สาวอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบทางของพี่อู๋ก็คือแบบมีติวหนังสือให้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่ที่อื่นไม่มีเลย ก็เลยแบบว่าประทับใจตรงนี้มากค่ะ เกิดว่าจะสอบเข้ามหาลัยเราต้องเตรียมเรื่องเกี่ยวกับการสอบเข้าเนาะซึ่งก็จะอาจจะเป็นพวกพอร์ตหรือแบบ ไอเอลส์ อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะเข้ามาเรียนจริงๆเนี่ยก็อยากแนะนำให้แบบเออเรียนภาษาจีนไปไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะอาจจะแบบไม่ต้องแบบเยอะแยะมากมายแต่ว่าอย่างน้อยๆก็คือทำให้เราแบบคุ้นชินกับภาษามากขึ้นเลย ก็ถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจก็แนะนำให้มาสมัครกับพี่อู๋ได้เลยนะคะเพราะว่าประทับใจเป็นการส่วนตัวด้วยแล้วก็จะบอกเลยว่าถ้าน้องๆมาสมัครเนี่ยจะไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ